ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆรายการทาง อาบูริส เอ็ม เอส นะครับ ผมเอกแม่สายครับ วันนี้เรามาพบกันในชุดพิเศษนะนะครับ เกี่ยวกับพระสมเด็จนะฮะ องค์ที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่ นะฮะ องค์นี้ถ้าเรามาดูกันนะครับ ก็คงจะเป็นองค์ อู่ทองนะครับ ซึ่งสังเกตหน้าอกใหญ่นะ แล้วก็ท้องเล็กนะครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าทรงตัววีนะฮะ ตัววีนะครับ การที่เราจะสังเกตว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะ เราก็ต้อง ดูนะครับ ดูซุ้มครอบแก้วนะฮะ ซุ้มครอบแก้วนะครับ หรือบางคนก็เรียกว่าซุ้มหวายนะครับ บางคนก็เรียกว่า ระฆังคว่ำก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมขอเรียกว่าซุ้มครอบแก้วกันแล้วกันนะฮะ ซึ่งซุ้มครอบแก้วนี่จะใหญ่นะครับนะจะดิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วจะมา หักตรงนี้นะฮะ แล้วก็จะเว้ามาตรงนี้นะครับ ก่อนถึงซุ้มครอบแก้วนะครับ เรามาสังเกตจุดตัดกันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ เราจะต้องดูเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ ว่าเขาบังคับให้ตัดตรงไหนนะครับ จะสังเกตเห็นว่าพิมพ์ใหญ่ทุกพิมพ์นะครับ ด้านนี้จะกว้างนะฮะ เส้นตรงนี้จะ ลงมานะครับ ถึงด้านล่างเลยนะฮะ แต่ว่าด้าน ซ้ายมือของพระหรือว่าขวามือของเราเนี่ยตรงนี้นะครับ จะมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ ตรงนี้นะแถวตรงนี้นะเส้นมาลงตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมาจางหายตรงบริเวณนี้นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์นะครับของสมเด็จพระ พิมพ์ ใหญ่ทั่วไปนะครับ ส่วนด้านอื่นนะฮะผมจะไม่ขอกล่าวในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะยาวเกินไปนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามีพระให้ชมหลายองค์นะครับ นะ คือปกตินะครับ เราจะดูพิมพ์ใหญ่เนี่ยเราจะดูว่าพระเศียรนะครับ แล้วจะดูเกศนะฮะ ครับแต่นี้เกศทะลุซุ้มนิดหนึ่งนะครับ เกศก็จะตรงนะครับ ใบหน้าก็จะเหมือนขนมะตูมนะฮะมีคางนะครับ มีใบหูนิดหนึ่งนะฮะ แล้วก็ไหล่ด้านนี้จะสูงนะครับ แล้วก็เส้น พาดบ่านี่จะมองไม่เห็นนะครับ นะฮะอกวีนะครับ มือก็ประสานกันนะฮะ ขัดสมาธิเพชรนะครับ นี่ตรงนี้เป็น ขาซ้ายนะครับ ขาขวาก็จะเข้ามาด้านในนะฮะ ตรงตรงนี้มีเส้น นะครับผ้าทิพย์นิดๆนะครับลางๆเห็นนะฮะ เส้นนี้ก็ไม่มีนะครับ ส่วนขาสิงนะครับ ก็จะเหมือนขาสิงทั่วไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเว้าเข้ามาเว้ามานะครับ ขาหมอนก็ฐานหมอนนะครับ ก็จะมีตรงกลางนะครับค่อนข้างจะแอนนิดนึงนะครับ ตรงนี้จะ ตรงนะตรงนี้ก็จะเฉียงนะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่ทั่วไปนะครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะองค์นี้เป็นพิมพ์ กระดานนะครับซึ่ง <coughs> พิมพ์กระดานนะครับ พิมพ์กระดานนะฮะซึ่งจะบังคับให้ ตัดนะครับแบบสองขยักนะฮะ ขยักที่หนึ่งนะฮะขยักที่สองนะครับก็เลยกลายเป็นสองขยักนะฮะรูดสองครั้งนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สวยงามทีเดียวนะครับ อ่ะเรามาดูเนื้อในกันนะครับ ครับองค์นี้นะฮะเป็นพระพิมพ์ ใหญ่นะครับเนี่ยดูเนื้อนะครับของพระนะฮะ ครับ มีปุ่มมีตุ่มนะครับมีรอยยุบนะครับ มีมวลสารที่เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นธรรมชาตินะครับมี คราบกุนวลเทานะครับรุ่นใหม่เขาเรียกว่าเป็นแคลเซียมแคลไซต์กันละนะฮะ ครับมีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับให้เห็นชัดเจนนะครับซึ่งเป็น อิฐนะฮะหรือว่า พระซุ้มกอนะครับที่ หักๆนะครับท่านนำมาผสมกันนะครับเห็นจุดดำจุดแดงนะครับ อย่างชัดเจนทีเดียวนะฮะเนี่ย ท่านที่เคยดูนะครับสมเด็จมาคงจะ รู้ได้ทันทีนะครับส่วนที่เทาๆนี่นะครับบางท่านก็เรียกว่า ผงโรยพิมพ์นะครับบางท่านก็เรียกว่าเป็นคราบแคลเซียมแคลไซต์นะครับแต่พระที่ไม่ได้ใช้นะส่วนมากจะขึ้นเป็นคราบขาวแบบนี้นะนวลๆนะครับส่วนที่พระใช้นะครับก็จะ คล้ายๆกับหน้าอกนะฮะครับ ผิวก็จะหนึบ นุ่มนะดูแล้วก็เนียนตาดีนะครับ นะองค์นี้เป็นองค์ที่มีความสวยงาม นะฮะ ครับ นะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีความสวยงามนะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ หลังกระดานนะครับซึ่งต่างกับอีกองค์หนึ่งนะฮะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับพิมพ์นี้นะฮะเป็นพิมพ์ที่เขาลงรักปิดทองเอาไว้นะครับแล้วก็ฝากกุด้วยนะครับ จะเห็นมวลสารนะครับภายในชัดเจน นะครับนะจะเห็น มวลสารครับซึ่งเกิดจาก นะฮะเป็น อิฐหรือว่าพระสมกอนะครับที่ท่านบดผสมนะครับหรือว่าเป็น พระ นะครับ นะเป็นหยกนะครับ พระนี่สมัยก่อน นะครับผู้จันโตท่านก็สร้างไว้เหมือนกันนะครับพระประจำวันอย่างเช่นพระรอดนะครับพระซุ้มกอแล้วก็พระ นางพญานะครับ แล้วก็เป็นพระผงสุพรรณอะไรเนี่ยท่านก็สร้างไว้นะครับ นะจากการจารึกนะครับก็อยู่ที่ วัดสนามนะครับซึ่ง มีพระลูกศิษย์นะครับได้ไปสร้างไว้นะฮะ ดูเหมือนว่าจะเป็นหลวงพ่อแพรนะฮะที่ไปสร้างนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้นะครับ ก็อยู่ที่นั่นนะครับผมก็เคยไปชมมานะครับ ครับก็มีคราบนะครับเป็นที่เป็น มวลสาร ขาวขุ่น นะครับแล้วก็จะมีมวลสารเขียวนะครับบางทีก็จะมีหยก มี เป็น เกล็ดทองเม็ดเล็กๆผสมอยู่ด้วยนะฮะ ครับพิมพ์ใหญ่สังเกตง่ายๆนะครับเป็นซุ้มครอบแก้วที่ค่อนข้างใหญ่ๆแล้วก็จะมีรอยจิกนะครับอยู่บริเวณช่วงนี้นะครับแล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์บังคับพิมพ์นะตรงนี้นะฮะจะจางหายไป ซึ่งจะเหมือนกับพระทั่วไป แต่ฐานนะฮะสังเกตฐานนะครับพระพิมพ์ใหญ่ฐานตรงนี้จะเป็นฐานหมอนที่สวยงามนะครับอ้วนท้วน สวยงามซึ่งต่างกับพระบางองค์ ซึ่งเราจะได้เรียนรู้กันต่อไป นี่ก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับส่วนฐานสิงห์นะฮะก็เหมือนกับฐานทั่วไปนะ นะฐานที่ ใหญ่นะครับคือฐานหมอนนี่ก็เหมือนกันนะครับด้านนี้จะตรงด้านนี้จะเฉียง นะนี่เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์ใหญ่นะครับอย่างเงี้ยนะครับเป็นเอกลักษณ์ของพระพิมพ์ใหญ่นะครับ คือหมอนที่หนึ่งนะครับก็จะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับเส้นแซมไม่มีนะฐานสิงห์นะครับแล้วก็เป็น ฐานล่างอีกฐานหนึ่งนะครับตรงนี้ตรงตรงนี้เฉียงนะครับเส้นแซมไม่มีนะซึ่งต่างกับพระองค์อื่น ปลาย เสียนนะครับก็จะตรงนะฮะทะลุออกมาด้านบนก็มีนะครับหน้าก็จะหม่นคล้ายๆกับผลมะตูม อ่ะพอได้รู้นะครับว่าเป็นพระพิมพ์ใหญ่แล้วนะครับต่อมาแล้วก็มาศึกษากันต่อว่าต่างกันอย่างไรนะครับจากพระสององค์ ครับจากพระสององค์นะครับเราก็จะเห็นแล้วนะครับว่าการ ขออภัยนะฮะ ครับจากพระสององค์นะครับ ก็จะเห็นแล้วนะครับว่าด้านซ้ายนะครับของการตัดพิมพ์เนี่ยครับจะเหมือนกัน นะระหว่างองค์ข้างล่างนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ข้างบนนี้เป็นพระพิมพ์ทรงเจดีย์ นะครับ ซึ่งไม่ต่างกันเลยนะฮะเห็นไหมครับ ว่าด้านซ้ายนะครับ เส้นบังคับพิมพ์นี้จะเหมือนกัน นะครับ เส้นบังคับพิมพ์จะเหมือนกัน ส่วนด้านขวานะครับจะต่างกันเห็นไหมครับ นะเส้นบังคับพิมพ์ด้านขวานี่เขาจะลงมาเลยนะครับ ลงมาถึงด้านล่างนะครับ ซึ่งต่างกับพระพิมพ์ใหญ่ เนี่ยพิมพ์ใหญ่นะครับ เส้นบังคับพิมพ์เขาจะจางหายตรงบริเวณช่วงข้อศอก บริเวณช่วงข้อศอกนะฮะพิมพ์ใหญ่นะฮะเนี่ย จะจางตรงนี้นะครับ จะจางลงมานะครับ แล้วก็จะหายไปช่วงนี้นะฮะ เนี่ยนะครับ สังเกตดูให้ดี จะต่างกันนะฮะ ถ้าเป็นพิมพ์ เจดีนะครับ ก็จะ ยาวลงมาถึงข้างล่างเลยนะครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่นะครับ หายไปช่วงนี้นะครับ ทีนี้เราจะดูยังไงว่าเป็นพิมพ์เจดี นะฮะประการแรกเลยเราก็ต้องดูจุดนะครับ ที่บริเวณ ด้าน เศียรนะฮะหรือว่าเกศพระเนี่ยจะมีจุดอยู่ตรงนี้นะครับ หน้ามนเหมือนกัน หน้ามนเหมือนกัน นะฮะแล้วก็จะมีเส้น นะฮะเส้นพาดบ่าเนี่ยเลยเข้ามาใต้รักแร้ เนี่ยเลยเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับเลยไปอย่างเงี้ยนะครับเลยเข้าไปนิดเดียว นะเลยเข้าไปนิดเดียวโผล่ นะโผล่ใต้รักแร้ตรงเนี้ยนิดนึงตรงเนี้ยนิดนึง อ่าเช่นองค์เนี้ยองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็เหมือนกัน นะสังเกตดีๆจะเห็นเส้น พาดบ่านะครับเข้าไปข้างใน นะฮะแล้วก็ด้านบนนี้นะครับ ก็จะเป็นเศียรและมีจุดอยู่ตรงนี้ มีจุดอยู่นะฮะ ฐานนะครับ ฐานบนสุดนะครับ จะเป็นฐานที่โค้ง งอน โค้งงอนนะครับ องค์ที่หนึ่งนะองค์ที่สองก็เหมือนกันนะโค้ง งอนนะนะองค์นี้นะครับ จะโค้งแล้วก็งอน ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ เป็นพิมพ์ วัดระฆัง นะครับ แต่เป็นพิมพ์เจดีนะครับทรงก็จะเป็นทรงเจดีย์ถ้าเราเอาไม้โปหรือว่าไม้ทับนะครับ ก็จะเป็นทรงเจดีย์เลยนะทั้ง เนี่ยธาตุทั้งสองข้างเนี่ยนะครับ ลากขึ้นมาลากเส้นจากนี่นะลงมานี่ นะครับ ลากเส้นจากนี่นะครับ ลงมานี่นะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยม เนี่ยสามเหลี่ยมเห็นไหมตรงนี้ก็มีเส้นแสมนิดๆนะฮะจางๆง่ายๆนะครับ เนี่ยนะครับ นี่ก็เป็น พิมพ์เจดีย์นะครับ ที่เรานำมาให้ท่านได้ชม บางองค์นะเศียรบิดนะครับ สวยงามมากเลยเขาบอกว่าเจดีย์เศียรบิดนี่นะครับ ราคาก็ค่อนข้างจะสูงเหมือนกันนะครับ ผิวพรรณองค์นี้นะค่อนข้างจะแก่งนะครับ เป็นปูน ปูนหอยนะครับ บางท่านก็บอกว่าเป็นปูนเพชรนะครับสมัยก่อนที่สร้างรุ่นแรกๆนะครับ นะก็จะมีมวลสารนะครับ ทั้งขาวทั้งดำนะครับ ผสมอยู่นะฮะ ครับ ก็จะเห็นมวลสารฝังอยู่ชัดเจนเลยนะครับเนี่ยด้านในนะฮะ ครับพระ นะฮะ เนี่ยมวลสารต่างๆนะครับจะฝังอยู่ด้านในของพระนะครับ อ่ะถ้าเราซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมนะฮะ ครับจะเห็นมวลสารแดงนะครับมวลสารต่างๆเนี่ยฝังอยู่ภายในองค์พระนะครับซึ่งเนื้อขาว แก่งก็จริงนะฮะเนี่ยมวลสารที่ ฝังอยู่นะครับเป็นมวลสารของสมเด็จวัดระฆังนะฮะซึ่งท่านมองนะท่านต้องรู้เลยนะครับนะ มองให้ชินตานะครับว่าสมเด็จเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยนะครับ นะครับเนี่ยถ้าเราพูดเป็นมืออาจจะสั่นนะครับ เพราะว่ากล้องโฟกัสค่อนข้างจะมากนะฮะ อ่ะนะครับหลังจากที่เราโฟกัสให้ดูแล้วนะครับ ก็ได้เรียนรู้แล้วว่าเป็นสมเด็จนะครับพิมพ์ เจดีย์นะครับซึ่งต่างกับ สมเด็จพิมพ์ ใหญ่นะครับตรงที่ฐานข้างบนนะครับพิมพ์ใหญ่นี่ฐานเขาจะอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับอยู่ด้าน ล่างนะครับคือฐานบนนะครับถ้าหากว่าเป็นพิมพ์เจดีย์นี่ก็ฐานนะครับ ที่หนึ่งหรือว่าฐานบนเนี่ยจะงอนสะบัดขึ้นนะครับก็เป็นจุดสังเกตนะฮะแล้วก็จะมีจุดนะครับอยู่ที่ตรงปีนะฮะ ครับตรง เกศข้างบนนะครับหรือว่าปีกล้วยนะครับ แล้วก็จะมีเส้นจีวรนะครับเกินเข้ามาใต้รักแร้ตรงนี้ นะครับสังเกตง่ายๆนะฮะเนี่ย นะครับลองนำมาให้ท่านดูนะครับ ก็ได้เรียนรู้ไปนะระหว่างพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เจดีย์นะครับ แล้วอีกองค์หนึ่งนะฮะก็นะครับมีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ซึ่ง เรานำมาให้ท่านดูนะครับ พิมพ์นี้นะถ้าดูจริงๆนะครับ นะเนี่ยถ้าเรามองเห็นด้านบนนะครับจะเห็นเป็นเกตเป็นปีนะฮะ ตรงนี้จะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับ เป็นปี นะฮะแล้วก็จะมี หมอนลูกจันทร์อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่า อ่ะหยิบองค์มาให้ดูดีกว่านะครับ เนี่ยองค์นี้จะเห็นชัดเจนดีนะครับด้านบนนี้จะเหมือนปีกล้วยนะครับแล้วจะมีหมอนลูกจันทร์อยู่ตรงนี้นะฮะใบหน้ากลมมีคอนะครับแล้วก็จะมีเส้นผ้าสังกตินะเลยเข้ามาในนี้ นะฮะ เห็นไหมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับมี ปีอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น หมอนลูกจันทร์ครับใบหน้ากลมมีคอนะครับแล้วก็จะมีเส้นพาด ตรงหัวไหล่นะครับเลยเข้ามาในนี้นะครับ อย่างอื่นก็เป็นขัดสมาธิคล้ายๆกันนะฮะ ขัดสมาธิเดียวกันนะครับ เนี่ยฮะ ครับตรงนี้อาจจะไม่ค่อยเห็น ขาเท่าไหร่นะครับแต่ก็มีนะฮะมีขัดสมาธิ แบบเพชรนะครับกับขัดสมาธิแบบ ลาบก็มีนะครับแต่ว่า ฐานตรงนี้นะครับจะเหมือนกับพิมพ์ใหญ่ฐานตรงนี้นะฮะจะเหมือนกับพิมพ์ใหญ่ นะครับ ขาสิงนี่ก็จะเหมือนกันนะฮะแต่ว่า พิมพ์ เกศบัวตูมนะจะมีเส้นแซมอยู่ตรงนี้นะครับเส้นแซมอยู่ตรงนี้สองเส้น นะฮะเนี่ยพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ เนี่ยจะมีเส้นแซมอยู่ตรงนี้นะครับระหว่างเส้น ที่หนึ่งข้างบนนะครับกับขาสิงที่อยู่ข้างบนเนี่ยมีเส้นแซมอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะฮะตรงนี้นะครับสังเกตให้ดีๆนะครับเราจะแบ่งพระ ออกไปได้นะครับเป็นพิมพ์พิมพ์ไปนะฮะบางท่านนี่ดูไม่ออกนะครับว่า เป็นพระพิมพ์อะไรนะครับ ถ้ามาดู อี พี นี้แล้วท่านจะรู้นะครับว่า นะตรงนี้มีจุดนะครับตรงนี้มี เป็น หมอนลูกจันทร์นะครับหน้ากลมเนี่ยก็ต้องเป็นเกศบัวตูมนะครับ เกศบัวตูมกับ พิมพ์ระฆังเนี่ยนะครับจะมี เส้นเกินนะครับหรือว่าเส้นพัดบ่านะเกินเข้ามาตรงนี้นะครับแต่พิมพ์ระฆังนะครับฐานนี้จะเป็นฐานที่งอนคล้ายๆกับกล้วยหรือว่าเรือนะครับ ส่วนพิมพ์เกศบัวตูมนี่จะเป็นฐานหมอนนะครับที่ใหญ่แต่มีเส้นแซมนะครับมีเส้นแซมนะตรงนี้นะครับ ซึ่งไม่ใช่เป็นฐานแซมนะครับถ้าหากว่าเป็นฐานแซมเนี่ยจะไม่ แบบนี้นะครับเนี่ยถ้าเป็นฐานแซมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ นะฮะ ก็ด้านบนก็จะคล้ายกับ เสียนของพิมพ์ใหญ่นะครับมีหู นะฐานแซมมีหูแต่ตรงนี้หักนิดหนึ่งนะครับ ครับจะมีเส้นแซมอยู่ใต้ฐานทั้งสองนะครับฐานที่ฐานหมอนนะครับ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับเนี่ยคล้ายๆกันนะฮะ เฉียงด้านนี้เฉียงด้านนี้ก็เฉียงเหมือนกันนะครับจะมีเส้นแซมสองเส้นนะฮะแต่ว่าไม่มีตรงนี้นะครับจะต่างกันที่ไม่มีเส้นพัดบ่าเกินเข้ามาแล้วก็จะมีหูทั้งสองข้างนะครับเป็นหูบายศรี นะฮะเขาเรียกว่าเป็น ฐานแซมนะครับเป็นอีกองค์หนึ่งที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับ อ่ะทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องเกศบัวตูมกันต่อนะครับ เกศบัวตูมก็สังเกตนะครับหมอนอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีปีอยู่ตรงนี้นะครับเส้นเกินตรงนี้แล้วก็มีฐานแซมนะครับสองเส้น นะฮะ จากเกศบัวตูม นะครับ ก็จะมีพระอีกหนึ่งองค์นะครับที่คล้ายๆเกศบัวตูมนะครับนั่นก็คือพระปกโพ นะครับองค์นี้เป็นปกโพนะสังเกตว่าจะมีโพอยู่บริเวณรอบๆเศียรนะครับแต่อย่างอื่นเหมือนกันนะฮะเนี่ยครับมีปีกกล้วยเหมือนกันนะครับมีหมอน ลูกจันทร์เหมือนกันนะครับหน้ากลมเหมือนกันมีหูสองข้างเหมือนกันนะครับมีคอแล้วก็มี ส่วนเกินอยู่ตรงนี้นะครับส่วนเกินเข้ามาใต้รักแร้นะครับ เป็นสมาธิก็เหมือนกันแล้วก็มีเส้นแซมที่เหมือนกันเห็นไหม นะครับ คล้ายๆกันนะฮะคล้ายๆกันกับ เกศบัวตูมนะครับต่างกันที่ใบโพนะครับบางคนเขาก็เอาไป เอาใบโพออกนะครับก็กลายเป็นเกศบัวตูมนะครับทำให้พระนั้นมีราคาพุ่งขึ้นแพง ลิ่วเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าทั้งสององค์นี้ก็ไม่เบานะครับราคาแพงกว่าพระพิมพ์ใหญ่ทั่วไปนะครับหลาย หลายหลายหลายตังเหมือนกันนะครับหรือประมาณเกือบครึ่งต่อครึ่งนะฮะเป็นพระที่พิมพ์น้อยนะครับแล้วก็หายาก นะครับองค์นี้เป็นองค์ที่สวยนะฮะสวยงามมากเลยนะครับก็อยู่กับผมมาไม่ต่ำกว่าสี่สิบปีละนะฮะองค์นี้นะครับ เป็นพระที่สวยงามมากๆนะฮะ นะเป็นพระที่เนื้อนุ่มทุกตับเลยนะครับเนี่ยเรามามาขยายดู นะครับ เนี่ยเห็นไหมเนื้อพระนะครับเป็นพระที่ดูแล้วนุ่ม นะฮะ ครับปีที่สวยงามนะครับมีใบโพนะฮะ ครับโพเจ็ดนะครับแล้วก็มีใต้รักแร้นะครับมีเนื้อเกินไหมนะมี ชายผ้าที่เกินไปนะครับแล้วก็สมาธิเพชรนะฮะมี เส้นแซมสองเส้นนะครับ เส้นแซมสองเส้นนะครับ ซึ่งเป็นพระที่มีมวลสารชัดเจนนะครับ เนี่ยดูดิฮะ นะครับ นะเป็นพระที่บอกถึงความเก่านะของพระ นะว่าเป็นพระที่เก่านะครับ แล้วก็ เป็นพระสมเด็จนะครับที่ดูง่ายนะฮะบางคนนี้ดูเนื้อพระสมเด็จนี้รู้เลยนะครับว่า สมเด็จนะครับท่านผสมอะไรลงไปแล้วก็มีส่วนผสมอะไร บ้างอย่างเงี้ยนะครับดูรู้เลยนะฮะ องค์นี้เป็นองค์หนึ่งที่สวยงาม นะครับเป็นพระพิมพ์ ปกโพนะฮะ ครับวันนี้เราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าพระ นะครับมีอะไรบ้างนะครับซึ่งปกโพนี้ก็คล้ายๆกับ พระพิมพ์เกศบัวตูมนะฮะ เกศบัวตูมนี้ก็เป็นพระที่ มี ลักษณะคล้ายกับปกโพนะฮะแต่ว่า มีเศียร นะครับคล้ายๆกับหัวปีแล้วก็มีหมอนดอกจัน ลูกจันนะครับอยู่ตรงข้างบนนะครับหน้ากลม นะมีสังกติที่เกินนะฮะแล้วก็มีเส้นแซมทั้งสองเส้นนะครับสองหมอนนั้นอยู่ด้วยกัน นะครับจำง่ายๆนะฮะจำไว้นะครับ ถ้าไงก็ลองรีเพย์ดูนะครับส่วนสมเด็จวัด ระฆังพิมพ์เจดีย์ก็คล้ายกันนะครับเจดีย์ก็มีเส้นแซมเข้ามาในรักแร้ด้วยนะครับแต่ฐานที่หนึ่งนี่จะเป็นฐานงอนนะครับคล้ายๆเรือหรือว่ากล้วยหอมนะฮะ ครับ นี่ก็เป็นพิมพ์เจดีย์นะฮะ ครับนี่ก็อีกองค์หนึ่งนะครับพิมพ์เจดีย์นะฮะ จะเห็นว่ามีเส้นแซมเข้าไปข้างในนะครับนิดๆนะครับมีจุดอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้สูงนะฮะ แล้วก็จะมี ฐานที่หนึ่งนะครับคล้ายๆกับ กล้วยหรือว่าเรือนะครับงอนๆนิดหนึ่งนะครับ มวลสารต่างๆก็คล้ายกับสมเด็จวัดระฆังทั่วไป นะฮะ แล้วก็ที่ชินตามากที่สุดนะครับก็คือ พระสมเด็จพิมพ์ ใหญ่นะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่ เราคุ้นตานะแล้วก็ คุ้นตาในความสวยนะครับ องค์นี้นะฮะพิมพ์ หลังกระดานนะครับสองขยับ นะฮะ ครับเป็นพิมพ์ที่มีความสวยงามนะฮะ แล้วก็พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่มีมวลสาร นะครับค่อนข้างจะเยอะ นะฮะ จะเยอะแล้วก็ดูง่ายนะครับ เป็นองค์ที่ดูง่ายทีเดียวนะครับมวลสารฝังอยู่ ครับมองเห็นความเก่า ความ ลึกซึ้งนะครับของพระนะครับเป็นพระที่มีซุ้มครอบแก้วที่ใหญ่นะดูง่าย นะครับ องค์นี้นะเป็นองค์ที่มีมิติ นะฮะแล้วก็มีความสวยงาม นะครับเนื้อพระนี่ก็สวย ดุจตาเลยนะครับ ยังไงก็ทักทายมาคุยกันนะ แบ่งปันกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็คงจะจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอทุกท่านนะโชคดีไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ผมเอกแม่สายก็ต้องสวัสดีครับ